สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้ เข้าเดือน สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ พฤศจิกานะคะ รวมถึง ก็เดือนนี้ก็จะมีเทศกาลลอยกระทงนะคะ อย่าลืมหาคนรู้ใจหรือหาเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงไปลอยกระทง เพื่อขอขมาแด่พระแม่คงคานะคะ เป็นประเพณีไทยสืบสานกันไปกันด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนาะ รักษากันไว้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะ หัวใจเม้นบันทึกคลิปหรือ repost เน้นย้ำ repost นะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคเนชาพลาแล้วก็พี่หมอซันกันด้วยนะครับ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกาได้แก่ เป๊ะว้าว หกถ้วยมาแล้ว โอ้โห แปดถ้วย อัศวินถือดาบ สามไม้เท้า แปดไม้เท้า จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ใครเกิดวันศุกร์นะคะ ใครเกิดวันศุกร์นะ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่า ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวพารวยอะไรก็ได้เกี่ยวกับครอบครัว แล้วที่สำคัญคนเกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกายนนี้ เสน่ห์เป็นเหตุสังเกตได้ พอเข้าเดือนพฤศจิกาปุ๊บ โอ้โห เสน่ห์มาแบบแพรวๆ ทำให้มีคนเที่ยวไล่เที่ยวคือหัวกระไดไม่แห้ง แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณจะต้องเบรก เพราะคุณจะผิดศีลข้อสามกาเมนะจ๊ะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ทำไมพี่หมอพูดประโยคนี้ เพราะคุณติดไพ่หกถ้วยบวกไพ่แปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยคือไพ่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เป็นไพ่ปิดบังซ่อนเร้น เห็นไหมพระจันทร์กับพระอาทิตย์ควบเดียวกัน เดินก้มหน้าก้มตา มันมีสิ่งล่ออกล่อใจ เคยเจอไหมที่แบบหลงแสงสีเสียงเป็นแบบนั้นเลย บางคนเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาธรรมดา แต่พอไปเจอแบบโอ้แสงสีเสียงอะฮิ้วอะฮิ้วฮิ้วนิดนึง ติดใจเสียนิสัยนะไม่เอานะ อย่ามาเสียนิสัยตอนที่อายุแบบนิดนึงไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญใครเกิดวันศุกร์เน้นเรื่องการทำงาน และถ้ามีคนแบบเที่ยวไร้เที่ยวคือแบบโอ้มีแฟนอยู่แล้วโอ้พี่รักน้อง พี่กำลังจะเลิกกับเขาเองปฏิเสธได้เลย เพราะคนเกิดวันศุกร์ประโยคนี้คุณต้องบอกพี่หมอแม่งใช่ เพราะคนเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวของตัวเองหนึ่งสมองสองมือสองเท้า พอร้องไห้ไม่มีใครเหลียวแลแล้วละ พอทำงานฝักใฝ่ไม่มีใครเหลียวแลแล้วละ มันผ่านพ้น จุด ที่ท่านจมดิ่งมาแล้ว แล้วคุณยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องงอมืองอเท้าใคร ถูกไหมล่ะ ได้ยินประโยคนี้ตบมือให้ตัวเอง เองโคตรเก่ง เดือนนี้เดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาเดือนมกราจนถึงเดือนสิบ เองโคตรล้มลุกคลุกคลาน มิตรแปรเปลี่ยนเป็นศัตรู แฟนเลิกลาไปหาคนอื่น กินน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาตลอด และเดือนนี้เองทำได้แล้วอะเองจะไปสนใจเรื่องอย่างนั้นทำไม เองจะไปสนใจคนที่เข้ามาแบบไม่รู้ตาสีตาสาทำไมล่ะ ถูกไหมล่ะคะ อยู่กับครอบครัว อะไรที่ไม่ใช่ตัดไปเหอะ อย่าเอาเหามาใส่หัว เชื่อพี่หมอ และที่สำคัญ signature ในการทำบุญตัวท่านเอง ขอพรพระผู้ใหญ่ ขอพรครูบาอาจารย์ เห็นไหมคเณชาพันล้านไม่เคยพาให้คุณไปเสียตังค์ทำพิธีการนู่นนั่นนี่บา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  แต่ให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรครูบาอาจารย์ ขอพร ป้า แม่อาใครก็ได้ที่เรารู้สึกนับถือท่าน เข้าใจบางคนบอกอาจารย์ครับพ่อแม่หนูเสียไปแล้ว แล้วก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกรักสิ แต่ถ้ามันไม่มีเลยครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนๆนะ แล้วบอกคุณเลยว่า ข้าทำได้แล้ว <laughs> ข้าทำได้แล้วจริงๆ ไม่ต้องไปสนใจใครดีที่สุดไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย